ใครครับที่กำลังมองหาเพจเติมเกมราคาถูกและจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายต้องเพจ CookieLand Shop เลยครับเติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop ครับใครที่สนใจเนี่ยผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปสามารถไปเติมกันได้เลยนะฮะ มาครับคลิปนี้ก็จะมาบอกถึงคนที่อยากได้นักเตะคนใหม่นะฮะเป็นนักเตะตำนานด้วยนะครับนี่ฮะเข้ามาตรงกิจกรรมนี้ครับเล่นรอบ คืออันนี้เราต้องเล่น2กิจกรรมนะกิจกรรมอันแรกเนี่ยเราต้องชนะ3แมตช์นะก็เล่นไปเลยครับเล่นแบบถ้าอยากให้มันแบบเร็วผ่านเร็วๆก็เล่นระดับอ่อนๆก็ได้ไม่ต้องแบบเล่นระดับสูงมากนะไปเลือกอันปกติอะไรเงี้ยเราก็จะเล่นผ่านง่ายหน่อยแต่ว่ามันอาจจะยิงได้เยอะไงเราก็อาจจะเสียเวลานิดนึงแต่ว่ามันผ่านง่ายแล้วก็อันที่2เนี่ยเราก็ต้องเล่นให้ชนะทั้ง2กิจกรรมนะรอบที่2เนี่ยจะเป็นรอบ16ทีม8ทีม4ทีมแล้วก็2ทีมแล้วก็เนี่ยพอชนะเราได้แชมป์เราก็จะได้นักเตะคนนี้มาเลยครับนี่แบบนี้ง่ายๆครับแต่ว่าต้องไปอดทนเล่นกันนิดนึงครับประมาณสัก7เกมนะชนะสัก7เกมรวดๆเนี่ยก็จะได้แล้วนะฮะสำหรับนักเตะคนนี้นะฮะมาเดี๋ยว สอนอัพกันต่อเลยดีกว่าครับเข้ามาที่นักเตะครับเราได้มาแล้วเราก็ไปที่หน้าอัพนะครับนี่ฮะตามสัญญาใครได้มาล่าสุดก็จะขึ้นก่อนนะครับนี่ฮะเลือกตรงนี้ แล้วก็อัพเลเวลก่อนนะครับขั้นแรกก็อัพ EXP ก่อนนะให้เต็มนะฮะใช้ประมาณ9อันนะครับจากตรงนี้ นี่ครับพออัพมาแล้วตัวนี้มันมี booster เนี่ยเดี๋ยวผมบอกว่าจะใช้ตัวไหนดีนะแต่ในคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้อีกตัวหนึ่งโอเคครับมาอัพตามนี้เลยนะครับ นี่ฮะ ตัวอันแรกเนี่ยใช้ประมาณ10ครับไอ้รูปกลวยเนี่ยใช้ประมาณ4ครับแล้วก็ไอ้ตัวนี้ตัวความเร็วก็ใช้ประมาณสัก นี่ครับประมาณนี้เลยเดี๋ยวลองอัพไปเรื่อยๆก่อนครับ ประมาณ11ครับตรงนี้ มันจะเหลือเศษหนึ่งนะเอาไปใส่ตรงรูปบอลก็ได้เหลือเศษอันหนึ่งนะฮะใช้ตรงรูปบอลก็ได้นะฮะนี่ฮะอัพตามนี้ได้เลยครับ นี่เดี๋ยวให้ไปดูค่าพลังครับว่าประมาณเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวใส่ boost ให้ boost เนี่ยอันนี้ผมแนะนำให้เป็น shooting ก็ได้นะ shooting ก็ดีนะสำหรับตัวนี้นะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะใช้อีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวลองไปดูเผื่อใครชอบสไตล์นี้ก็ลองไปเล่นกันดูได้ครับ มีหลายแบบ นี่ฮะถ้าเลือกก็เลือกเป็นตัวนี้ก็ได้ครับ นี่ฮะ นี่ใช้อันนี้เลยนะครับ นี่ค่าพลังก็จะตันอยู่ที่100 102ประมาณนี้ครับ ยืนได้หลากหลายตำแหน่งครับยืน CF ได้ครับยืน RWF RMF อะไรอย่างนี้ยืนได้นะครับเดี๋ยวให้ดูค่าพลังครับ นี่ฮะเป็นสไตล์ Goal Poacher ครับ ถือว่าครบเครื่องเลยนะฮะตัวนี้ ใครที่ชอบสไตล์นี้ครับ speed ก็ดีครับ balance stamina อะไรก็ค่อนข้างดีเลยครับเล่นได้ทั้งเกมยืนได้ยาวๆครับยืนตำแหน่งเนี่ยก็ทำได้ดีครับ RWF RMF เนี่ยยืนได้หมดเลยครับ ส่วนตัวเดี๋ยวลองไปเล่นให้ดูครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้แหละครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไปด้วยคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้า